ตอนนี้ก็ อยู่ที่ดอนเมืองแล้วนะครับ ก็กำลังรอเช็คอิน เราเข้ามาที่แพลตฟอร์ม หก ดี รอเช็คอินที่ Scoot นะครับ ScootBiz ตอนนี้ก็แถว ข้างหลัง ก็จะเป็นพวกกรุ๊ปทัวร์มารอเช็คอินกัน ก็จะค่อนข้าง คนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เดี๋ยวเรามา ScootBiz เราก็จะไม่ต้องต่อแถว ยาวสักเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็มาเป็นคิวแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็รอเช็คอินที่ตรงเคาน์เตอร์ ScootBiz นะครับ มาเป็นคิวแรก ครับ มีครับผม วันนี้ก็จะมีกระเป๋า สองใบ จะไม่ไปไหนเลยก็ตอนนี้สิบห้า สิบเอ็ดกิโลละ พนักงานก็ต้อนรับดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ธรรมดานะครับ แต่ถ้า ScootBiz ก็จะเป็นแถวรัดอยู่แถวนี้ ก็จะมาเช็คอินได้เลยนะครับทันที
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวยกลงโหลดเครื่องสเลดด้านหน้าได้เลยนะ
โอเค ตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาใน gate แล้วนะครับ ผ่าน เช็คอิน ผ่าน ScootBiz เข้ามาวันนี้เราบินด้วยสายการบิน Scoot นะครับ flyscoot ของสิงคโปร์ ก็ เร็วนะ <laughs> มา มาถึงประมาณหกโมงยี่สิบเช็คอินหกโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ก็เปิดเช็คอินก่อนประมาณห้านาทีหกเช็คอินเวลาหกโมงครึ่ง ก็ มาคนแรกเลยก็ขึ้นเลย นะครับ กับ ราคาที่เสียไปผมว่าก็โอเคนะ
ร้านกินข้าวค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ยังเช้าอยู่เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับผม อ่าครับผม อันนี้ก็คือเครื่อง ที่เราจะบินไปโอซาก้ากันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ที อาร์ แปดหกหก นะครับของ flyscoot นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่มาจากสิงคโปร์ นะฮะ แล้วก็มา ที่ไทย แล้วก็จะไปโอซาก้าทีหนึ่ง ครับ ก็เป็นเครื่องใหญ่เป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ มาเช็คอินขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเช็คอินนะครับ ScootBiz ก็จะได้สิทธิ์ขึ้นเครื่องก่อนนะครับผม โอเค ของ ScootBiz ก็จะได้สิทธิ์ขึ้นเครื่องก่อนประมาณนี้นะครับครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเข้ามาแล้วฮะกำลัง เดินไปขึ้นเครื่องนะครับ ก็ ScootBiz ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ได้เช็คอินขึ้นเครื่องก่อน ท่านอื่นเขา ก็ไม่ต้องต่อแถว โอเค ตรงนี้เราก็มาถึง ทางเข้าแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเครื่องทางข้างหน้านี้เลย นะฮะ Thank you. Morning, boy. อ่าที่นั่งเราก็จะเป็น สาม เอ กับ สาม ซี ก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ที่นั่งก็จะประมาณนี้นะฮะ เหลือช่อง ประมาณผม เนี่ยฮะ ประมาณนี้คืบกว่าๆนะครับ ผมหนักร้อยยี่สิบสูงร้อยแปดสิบก็นั่งสบายเลยแบบ สำหรับผู้หญิงแบบสูงร้อยห้าสิบห้า เหลือเยอะนะครับผม อันนี้ก็จะมาเสิร์ฟน้ำให้ดื่ม อันนี้ก็จะเอนได้ประมาณนี้นะครับผม ลองเลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมา แล้วมีขาด้วยครับ ก็จะมีที่รองขา ลองขึ้นได้ก็จะ ประมาณนี้นะ มีที่หนุนคอ ใหญ่อยู่ เป็นช่องด้านหน้านะครับ จะเป็นพวก ไฟส่องสว่าง ให้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ทานอาหาร
Morning, Ladies and gentlemen, please note that all hand luggage should not be scattered stowed in the overhead compartments or under the seat in front of you will need to be checked in now. You are also reminded to take care of your personal belongings and valuables at all times.
อันนี้มันก็จะเป็นช่องวางขา
Please take your assigned seat. And as we are
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะครับ นั่งอยู่ตรงชั้น ScootBiz ที่เลือกที่นั่ง ScootBiz ก็เพราะว่าก็ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อไม่แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่พอที่จะเพิ่มค่าโดยสารขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ คือผมเคยบินกับ Scoot มาครั้งนึงแล้วนะครับ ตอนไปโตเกียวนั่งชั้น Economy ก็ถือว่าก็กว้างอยู่ เอนได้นิดหน่อยนะครับ บินดี ก็เลยแบบครั้งนี้ขอลอง ScootBiz ดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม เท่าที่เท่าที่มาสัมผัสแรกคืออ่าแอร์ยิ้มแย้มดีบริการดีกว่านั่งข้างหลัง เพราะคราวที่แล้วเรานั่งข้างหลังหน้าบึ้งเลยเนาะหน้าบึ้งมาก แล้วก็แบบสวิตช์ไฟถ้าไปกดโดนปุ๊บนางก็จะเดินเข้ามาทำหน้าเหวี่ยงแล้วก็ปิด <laughs> อะไรอย่างนี้ คือนั่งสามสามสามแถวข้างหลังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสองสามสองนะฮะก็เดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บพนักงานเขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟเราเลยนะฮะเดี๋ยวสักพักนึงก็น่าจะเป็นข้าวเพราะเท่าที่ทราบก็คือพอเครื่องออกปุ๊บเสิร์ฟข้าวปั๊บนะฮะก็ถือว่าโอเคนะที่นั่งก็จะมีประมาณน่าจะประมาณนี้ครับที่นั่งข้างหน้าแค่นี้เองนะฮะส่วนข้างหลังก็ยังจะเป็นข้างหลังโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่โอซาก้า
อันนี้เราเลือกที่นั่งติดกับข้างหลัง
อันนี้เราเลือกที่นั่งติดหลังเพื่อที่
แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวขากลับเราจะนั่งข้างหน้า
เราไปนั่งใช่ข้างหน้าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ฝั่งข้างหน้าจะเห็นอะไรบ้างเปลี่ยนหรือเปล่าครับโอเคไว้เจอกันที่โอซาก้าครับผมโอเคครับตอนนี้พนักงานก็มาเสิร์ฟอาหารก็จะเป็นของที่ทั้งหมดก็จะมีน้ำน้ำสองอย่างมีน้ำอ่าชาที่สั่งไปแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็ snack แล้วก็อะไรเนี่ยเปรี้ยวๆอันนี้ก็จะเป็นข้าวไปแกะให้ดู โอเค
อ้าว
อันนี้น่าจะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ นะครับ ส่วนของ อ่ะครับผมก็จะเป็น อ่า ครัวซอง ครัวซองแฮม น่ากินแล้วก็จะมีน้ำส้มนะฮะ แล้วอันนั้นนะ
ช็อกโกแลต
ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ก็คือเรา ออเดอร์ไปพร้อมกับ ที่ที่จองตั๋วเลยทีเดียวก็จะได้ประมาณ สำหรับ ที่นั่ง ScootBiz นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคไหม แกะเงินที่เสียไป เดี๋ยวลองชิม ลองชิมรสชาติอาหารดีกว่า ปลากับเปรี้ยว น้ำเดียว ชิมกัน โอเค อันนี้ รสชาติเป็นไงบ้าง เหมือนในเซเว่นไหม
น่าจะดีกว่าเซเว่นนะ อร่อยอยู่นะ
ก็จบมื้อนี้แล้วไปก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องนอนแล้ว อีกหกชั่วโมง อร่อยไหม ก็จะเป็น ข้าวมันไก่อะ ก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนแบบบางคนเขารีวิวนะผมว่า ไม่รู้นะ ScootBiz อันนี้คือที่นั่งของ ScootBiz แต่ปกติผมมันทราบเหมือนกันนะปกติมันต้อง ซื้อก็น่าจะประมาณนี้อ่ะ ถึงข้างหลังก็ต้องซื้ออยู่ดี แต่ของมันจะมีอะไรอีกอันหนึ่งนกสกู๊ตแต่นกสกู๊ตไม่ทราบไม่เคยนั่ง โอเค อันนี้ขอทานก่อนนะครับผม
サインが消えるまで座席にお座りのままお待ちください。上の物入れをお開けの際には、中のお手荷物が滑り出ることもございます。十分ご注意ください。また、シートポケットの中などにお忘れ物をなさいませんようお確かめください。
โอเค ตอนนี้ก็ถึงสนามบินคันไซแล้วนะครับ Scoot ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดคนที่อยากจะมาเที่ยวโตเกียวโอซาก้า ในราคาที่เพิ่มอีกนิดเดียวแต่ได้บริการที่ดีกว่า มันน่าสนใจทีเดียวนะครับ มีอาหารก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่ขนาดนั้น อย่างที่ใครเขาว่ากันนะ ผมก็ว่าโอเค โอเค ตอนนี้คิดว่า ขอจบคลิปรีวิวสายการบิน flyscoot ไว้แค่นี้นะครับ ส่วนวิดีโอหน้าเราจะพาไปไหนเดี๋ยวรอตามกันอีกทีนึงนะครับผม ครับ สวัสดีครับ